สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Moneyออนไลน์ คลิปนี้มาแจก Wallet ฟรีนะคะ ประจำวันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แจก Wallet ฟรีค่ะ ใครที่ยังไม่เคยได้เอาใจช่วย ใครได้บ่อยแล้วก็ดีใจด้วย รายละเอียดด้านข้างมีนะคะ ด้านข้างมีว่า คุณจะต้องทำยังไงคุณถึงจะได้ แล้วเวลาในการลงคลิปคือเท่าไหร่ คือสาเหตุที่พี่ต้องเขียนไว้ให้ด้านข้าง เพราะว่า มันมีหลายคนละมามาคอมเมนต์แบบ ลบๆ พี่ น่าเบื่อ คือมันน่าเบื่อตรงที่ว่าเราประกาศ วันที่ทุกวัน แต่ก็ยังมีคนบอกว่ามาหลอกอย่างเงี้ย มัน ไม่รู้จะด่ายังไง อ่ะ มาเรื่องการแจกของเราวันนี้ วันนี้เวลาที่สามารถกดส่งเพื่อรับลิงก์อั่งเปาฟรีได้ก็คือ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเจ็ดนาที ส่วนโค้ดอั่งเปาหรือ keyword ประจำวันที่หกในวันนี้ ให้ทายตัวเลข มีเลขหนึ่งกับเลขสอง แค่นั้นแหละ เลขหนึ่งกับเลขสอง ไม่ต้องมีค่ะ มีครับ ไม่ต้องมีอะไรเลย พิมพ์แค่เลขหนึ่งหรือไม่ก็เลขสอง แล้วก็กดส่ง ถ้าเราทายถูกเดี๋ยวลิงก์อั่งเปามันก็จะขึ้น แต่ถ้าเราเราทายไม่ถูก ระบบจะบอกว่าสาเหตุที่เราไม่ได้รับลิงก์อั่งเปาเพราะอะไร ก็ประมาณนี้ลงคลิป ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาหรือ สามทุ่มนะคะ ใครที่ทันก็ดีใจด้วย ใครมาช้ามาไม่ทันสามารถเข้ามาร่วมสนุกกันได้ใหม่ในวันถัดไป คลิปนี้ก็ หมดแล้ว แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ